สรุปผลการแข่งขันศึกวันอิทธิพลมหากุศลครับวันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน 2566 เวทีมวยราชดำเนินนะครับผลคู่ที่1ครับฝ่ายแดงมังกรเหล็กเปิ้ลนครแพ้คะแนนให้กับวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีครับ คู่2เพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีนครับแพ้คะแนนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ คู่3ครับฤทธิเดชชวิมลศิลป์ครับชนะคะแนนยอดศิลาช.ห้าพยัคฆ์คู่นี้เหมือนกับว่าก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการตอบหนักของฤทธิเดชแต่ก็ไม่เป็นผลครับฤทธิเดชชนะคะแนนไปครับคู่4คู่เอกของรายการในช่วงแรกเพชรเมืองศรีทีเด็ด99ครับชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครบ5ยกนี้ทั้งคู่ดูมั่นใจนะครับออกมาเต้นแล้วครับแฟนมวยมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ คู่5ครับ คมปฏัก อ.อัจฉริยะแพ้คะแนนธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยครับ คู่ที่6ของรายการครับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ชนะคะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัย คู่ที่7ครับชายล่าพอหลักบุญคู่นี้เสมอนะครับชายล่าเสมอกับวิวครับกินกันไม่ลงครับเป็นมวยฝีมือทั้งคู่ก็อย่างเงี้ยนะครับต่อยกันแบบกล้าๆกลัวๆหน่อยจบเกมก็เสมอกันไป คู่ที่8คู่เอกของรายการครับจริงๆก็ตอนแรกประกบเป็นตัวอื่นนะครับแต่ว่าก็เป็นมวยมาแทนเนาะชูเจริญน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับชนะคะแนนขุนหาญเล็กเสือใหญ่88ไปก็แน่นอนครับขุนหาญมาแทนวันนี้ก็ไม่สู้ชูเจริญแล้วครับชูเจริญดีกว่าก็กินไปครับนี่คือผลการแข่งขันนะครับ ศึกวันอิทธิพลมหากุศลวันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน 2566 เวทีมวยราชดำเนินครับ